สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะ NaaiWan นะครับ ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลง Infinity แบบจัดทีมกันนะ ทีมในครั้งนี้ที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็จะเป็น Dragon Ball อ่าก็จะมีเป็นโกคูนะอ่ะร่างบูนะเบจิต้าฟรีเซอร์ แล้วก็โกฮังนะครับอ่ะเอาบูมาแถมมาด้วยจะได้ครบครบเรื่องนะ แต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมีเพื่อนมาด้วยนะ ซีโรโกนะครับเนี่ยนะวันนี้เราจะมาเล่นแบบว่าเป็นทีมดูโอนะครับศึกประชันพลังในดราก้อนบอลนะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่านะว่าเขาเอาตัวอะไรกันมาบ้างนะ
โอเคผมตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมแล้วนะครับทีมศึกชิงพลังของเพื่อนผมสี่ตัวนะครับมีตัวอะไรบ้างครับว่ามา
ของผมนะมีเป็นโกคูบูนะครับเบต้าฟรีเซอร์โกลเด้นแล้วก็โกฮัง
อ่า อ่า
ultimate นะ แล้วก็เอา
อ่า
ไอ้อะไรนะบูมามาเป็นตัวปั๊มตังด้วยนะครบครบเรื่องนะอ่าแล้วของเมฆมีอะไรบ้างครับ
อ่า มีโกคูก็อตครับ
ครับ
มีเจนลี่ครับ
จิเลนนะครับ
อ๋อสวัสดีมีท็อปโปครับผม
โอเคโรแลก
และมีฮิโตะครับ
โอเคครับ
แล้วก็อีกสองตัวเป็นตัวฟาร์มเงิน
โอเค
มันจะไปได้ไกลจริงเหรอวะเสร็จจะทุกคนว่าไปได้เท่าไหร่
น่าจะสองร้อยอะไรอย่างงี้ปะ
สองร้อยเลยเหรอวะ
น้อยไปเหรอสามร้อยแล้วกัน
เกมอะไรอะ
<laughs>
เกมอะไรอะเอางี้เราอย่ามาพูดพร่ำสร้างเพลงดีกว่าเราไปกันเลย
ทำเพลง
อ๋อ
ทางนี้ไปไหน
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ลืมจริงเมื่อกี้ไม่ได้แก้แล้วลืมจริงเจอกันในเกมครับ
โอเคครับ แล้วก็มาในเกมกันแล้วนะ เราเล่นเป็นแค่แบบ normal นะเราจะไม่ได้เล่น extreme นะครับ แต่ตึงเกินไปได้แค่ไม่กี่ wave แล้วอายเขานะ มาเดี๋ยวมาถึงนะครับ เราก็จะวางตังก่อนเลยนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะ มาถึงเราก็แค่ปั๊มตังไปก่อนนะครับ ตัวเริ่มหลุดมามีตังเราก็วางนะ
ใช่ไหมนอต
ใช่เลยไหม
นั่นต้องเป็นเตยดิวะฮาวเยอะ
โอ้โหคิดโกฮังอัพสองแสนเลยเหรอ
ไอ้พวกแบบหกดาวห้าดาวชอบอัพแพง
ตอนนี้ตัว power ก็เริ่มมานะ ผมวางโกคูไปนะครับ อัพสองขั้นนะ เผื่อไปนะ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มมานะ แล้วก็ปั๊มตังต่อไป อ่ะ แล้วก็เปิดบัฟนิดนึงนะ เพิ่มความแรง ไหนลองดูดิ โกคูเท่าไหร่ โอ้โห สามแสนสาม เบาเหลือเกินนะ โกฮังก็อัพแพงมากนะ สองแสนนะ ไหนลองวาง วางฟรีเซอร์ไปด้วยกัน แปะๆไว้นะ แปะไปอีกตัวหนึ่ง เบต้าด้วยอะ ไว้ตรงไหนดีเบต้า เอาไว้ตรงนี้ข้างเวทีนะ อ่ะ เราก็อัพเงินต่อไป แล้วตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรที่เราต้องอัพแล้วนะ ตังค์เราก็อัพครบหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราวางตัวทิ้งไว้เลยแล้วกันนะ อ่ะ เป็นเบต้านะครับ อ่ะ วางไปก่อนแล้วกัน ครบยัง อ่ะ โอเค เบต้าครบแล้วนะ แล้วก็เป็นโกฮัง วางพื้นไปก่อนนะ เบี้ยวนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย สายตาไม่ค่อยดีนะ เออ อ่ะ น่าจะครบแล้ว โอเค แล้วเป็นโกคูต่อเลย ฟิเซอร์ขายทิ้งไปก่อนนะ อ่ะ โกคูนะครับ ก็ฟิเซอร์ โอเค อันนี้เราวางครบหมดแล้วทุกตัวนะ ที่เหลือก็คือรอต่อไป รอเงินนะ อัพโกฮังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวโกฮังขายไปวางไว้ ข้างหลังดีกว่า ให้มันครบๆเนาะ แปดตัว อ่ะ โอเค โกฮังร่างนี้ไม่เคยมาเล่นแล้วนะ เดี๋ยวลองอัพเล่นดูนะ อัพสี่ขั้น damage หนึ่งล้านนะครับ ยังไม่รวม buff นะ ระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตีเป็นกรวย เออ ตีเป็นโคนนะ เราก็จะเพิ่ม damage แสนสองทุกๆ wave ด้วยนะ เออ โอเคอยู่ โดน buff มาห้าล้านสองนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะตอน late game นะว่ามันจะไปได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็รอเงินนะครับ ตัวปั๊มเงินเรามีแค่สองตัวนะ ปั๊มน้อยแหละ ก็รอต่อไป ท็อปโปวางได้ตัวเดียวเหรอ
ได้ก่อนช่างมัน ครับผมแล้วเดี๋ยวกูบอกคนดูไปแล้วว่า ช่างมันครับลืม
แต่ก็โหดอยู่ damage แรง โชว์พลังเทพทำลายล้างหน่อยดิ
เทศอะไรเกโอเคครับตอนนี้เรามาที่เว็บแปดสิบห้านะผมอัพตัวอะไรไม่ค่อยตันเลยนะแล้วฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นอัพตันปะ
ตันแค่โกหังแล้ว damage อย่างโง่เลยแบบโอ้โห
<laughs>
เก้าล้าน
เก้าล้าน
อื้อหือ ไม่ไหวนะ
ทำไมเป็นเซตนี้วะ
นั่นเลยดิ
ไม่ไหววะผมว่าเก้าสิบจะถึงวะ
เก้าสิบหรอ เก้าสิบ ไม่ ไม่น่าว่ะ
ไม่น่าวะน่าจะไม่ไหวอะ
มันไปแล้วอะ ระยะ
ฝั่งนู้นตัวไหนแบกครับฝั่งนู้นตัวไหนแบกอะฝั่งฝั่งผมน่าจะเป็น
ตัวแบกหรอ
โรเล็กซ์
ปีต้าเลย
ตีอะไรอะอะไรอะ
สี่สิบหกล้าน
หก
สิบวิ
ได้อยู่เอ้ยไอฮาไข่ของตัวท็อปโปมันกดได้อะไรวะลืม <laughs> ลืม
มันเป็น special มันเพิ่ม damage ปะหรือว่าอะไรอะ
ไม่รู้อะทำคลิปไปแล้วล่ะแต่ลืมครับเอางี้คูณสามเลยเดี๋ยวเรารอดูครับว่าอะไรนะศึกอะไรนะศึกชิงพลังจะไปได้เท่าไหร่กดเลยไหมกดเลยไหม
กดดีกดเลย ปุ๊บบานแตก
กดแม่งเลยเอ้าเอ้ามันมันไม่ได้กดทำ damage เหรอเอ้าอะไรอะ
ไม่ ไม่รู้อ่ะไม่ ยังไม่เคยใช้เลย
ความสามารถอะไรวะ โอเคครับเราได้กี่ wave มาเมื่อกี้ดูไม่ทัน
เอ่อ กี่ wave วะ แปดสิบ
return ก่อน return ก่อน
แปดแปดสิบเจ็ด
return ก่อน return ก่อน
ประมาณนี้
เก้าสิบเจ็ดหรอ
เออ ประมาณแปดเจ็ด แปดแปด
แล้วคลิปคลิปคลิปเก่าที่ทำได้เท่าไหร่นะคลิปเก่า
แปดแปด
โอ้ ตัวมันโง่เกินนะก็ใครที่มีตัวไหนเซตไหนอยากให้พวกผมเล่นนะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ เออไม่ไหวจริงป่ะ
เออไม่ไหวจริงอ่ะตัวโง่เกินไปอ่ะ เอ้ยแต่จริงๆนะเว้ยมันควรจะเอาแบบโกคูอินติงกับจีเลนร่างใหม่อยู่ได้แล้วนะ
มันโง่ ก็จริงเลยอันนี้จริงเลยใครคิดเหมือนกันก็กดไลค์เลยอย่ารออะไรกดไลค์เลยกดไลค์เลย
เออ มันควรจะมีเพิ่มได้แล้วนะ ตัวใหม่ๆนะ
โอเคโอเคโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะก็ถ้าอยากดูอ่าอีกช่องหนึ่งนะครับอีกเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกมุมมองหนึ่งอ่ะใต้คลิปเออเออใต้คลิปเลย
อีกมุมมองหนึ่ง โอเคครับก็ไปได้แค่นี้นะแปดสิบแปด wave นะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูอีกทีนึงนะ ทีมก็ ค่อนข้างกากเลยนะ เป็นตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ damage ก็ได้แค่นี้แหละ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ